ดิฉันอมรัตน์โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะดิฉัน มีเรื่องหารือท่านประธานนะคะผ่านท่านประธานไปยังผู้บริหารศาลอาญาค่ะเรื่องความเป็นอิสระของผู้พิพากษาซึ่งขณะนี้นะคะมีประชาชนคนไทยจำนวนมากเชื่อว่าการทำงานของผู้พิพากษาถูกแทรกแซงโดยเฉพาะในคดีทางการเมืองและโดยเฉพาะในคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 ด้วยค่ะ โดยเฉพาะคดีมาตราอาญามาตรา 112 ที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประกาศว่าจะดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมโดยใช้กฎหมายทุกมาตราหลังจากที่เคยบอกว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ 10ทรงมีพระเมตตาที่จะไม่ดำเนินคดีกับอาญามาตรา 112 กับใครอีกแล้วนะคะ ท่านประธานคะดิฉันจะขอยกตัวอย่างค่ะคดีของทนายอานนท์นำพานะคะทนายความและนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่ได้รับรางวัลระดับสากลคือรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนจากประเทศเกาหลีใต้ที่มอบให้กับนักต่อสู้เพื่อเรื่องสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะนะคะนายอานนท์นำพาถูกดำเนินคดีมาตรา 116 จากการปราศัยในเดือนสิงหาคมปี 63 ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ภายหลังถูกดำเนินคดีเพิ่มอีกคดีหนึ่งคือคดีมาตรา 112 ภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศจะเอาเรื่องกับผู้ชุมนุมขับไล่ตัวเองโดยใช้กฎหมายทุกๆมาตราค่ะขณะนี้นะคะคดีความมาตรา 112 ที่มีอยู่มากมายกำลังอยู่ในชั้นสืบพยานในศาลจำนวนมากค่ะแต่เมื่อจำเลยนะคะจำเป็นจะต้องขอให้ผู้พิพากษาออกหมายเรียกพยานหลักฐานเพื่อนำมาต่อสู้คดีผู้พิพากษากลับไม่ยอมออกหมายเรียกหลักฐานในการต่อสู้คดีให้กับจำเลยนะคะทั้งที่เป็นหน้าที่และก็เป็นอำนาจของท่านผู้พิพากษาโดยผู้พิพากษาได้ให้ใช้ข้ออ้างว่าถูกสั่งห้ามโดยผู้บริหารศาลอาญาอย่างนี้ก็ได้เหรอคะท่านประธาน ข้ออ้างนี้หมายถึงอะไรคะ จำเลยจำเป็นจะต้องใช้มาต่อสู้นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการเดินทางเข้าออกของในหลวงรัชกาลที่ 10 ระหว่างประเทศไทยกับเยอรมัน ข้อศาลหมายเรียกคำพิพากษาแพ่งที่เคยพิพากษายึดทรัพย์ในหลวงรัชกาลที่ 7เอกสารการใช้เงินของสถาบันกษัตริย์หลักฐานการโอนหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ไปเป็นของส่วนพระองค์การไม่เปิดโอกาสนะคะ
คุณมรัตน์ฮะ คุณมรัตน์ครับ คุณอมรัตน์ครับ
ให้จำเลยใช้พยานหลักฐานในต่อสู้คดีอย่างครบถ้วน
ครับ ครับคุณอมรัตน์ครับ ผมขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับ อย่าไปไกลเราปรึกษาหารือเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่าไปไกลถึงเรื่องสถาบันครับผมครับ
ค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะเรื่องนี้แหละค่ะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับสาธารณชนมากที่สุดและเป็นเรื่องที่ท่านประธานไม่กล้าพูดนะคะ
ผมขอเตือนนะครับด้วยความปรารถนาดี ก็ไม่ได้ชื่นชมที่กล้าพูดหรอกครับแต่ว่าเตือนด้วยความหวังดีกับพวกเราทุกคนว่าเราอยู่ในข้อบังคับกฎหมายและพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพาดพิงถึงสถาบันนะครับแม้กระทั่งสถาบันศาล ข้อเท็จจริงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ว่าไปครับถ้าสมมติมีข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างไรก็สามารถดำเนินการต่อไปได้
ถ้า ขอบคุณค่ะท่านประธานถ้าคนที่เป็นตัวแทนประชาชนไม่กล้า
แต่ว่าสำหรับที่ประชุมนี้ขอร้องไม่ให้พูด ครับขอร้องไม่ให้พูดถึงสถาบันครับ
ค่ะแล้วจะให้ใครพูดคะท่านประธานถ้าสภาแห่งนี้ไม่มีใครที่จะพูดเรื่องนี้ให้ประชา
ผมคิดว่าผมได้เตือนหลายครั้งแล้วครับ ครับจบได้แล้วครับ ขอเชิญคุณเชื้อราชสีห์ต่อครับ
ท่านประธานคะดิฉันขออีกครึ่งนาทีค่ะกำลังจะสรุปค่ะ
พอแล้วครับพอแล้วครับถ้ายังพูดเหมือนเดิมพอแล้วครับ ครับ ด้วยความหวังดีครับ ครับพอ ครับ ครับคุณเจือต่อครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอใช้สิทธิ์พูด
พอแล้วครับประธานสภามีน้ำสั่งเมื่อปอก็ปอครับ พอครับ
ดิฉันจะไม่พาดพิงถึง
ครับพอแล้วครับ พอครับอมรัตน์ครับ ผมเตือนด้วยความปรารถนาดี ครับ พอแล้วครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ครับ ครับผม
ท่านประธานครับผมธีรชัยพันธุมาศ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับ ในส่วนของ ในตามข้อบังคับในเรื่องของท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางในการทำหน้าที่นะครับในเรื่องนี้นะครับท่านอมรัตน์เนี่ยยังพูดไม่จบ และความรับผิดชอบเป็นของท่านอมรัตน์เองและในส่วนของกรณีนี้ท่านอมรัตน์ไม่ได้พูดผิดข้อบังคับใดๆเลยนะครับเพราะว่ากำลังจะสรุปว่าจะได้ส่งให้หน่วยงานของรัฐเกี่ยวข้องชี้แจงไป30 วันตามข้อบังคับข้อที่24ขอให้ท่านพูดให้จบนะครับท่านประธานครับ
ครับผม เพราะความเป็นกลางเนี่ยครับถึงต้องเตือนกัน แล้วก็ไม่ใช่เตือนเพราะว่าไม่เป็นกลาง ผมต้องดูแลสภา เราอยู่มา3 ปีกว่าเกือบ4 ปีแล้วครับ พยายามประคับประคอง สถาบันอื่นเป็นอย่างไรก็ตาม สถาบันสภาของเราต้องเป็นหลักเสมอ หลักก็คือต้องอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์กติกากฎหมายผมสั่งอย่างไรก็ประธานมีอำนาจในการใช้ดุลพินิจตามที่เห็นสมควรกรณีคุณอมรัตน์นั้นถือว่าจบแล้วครับ ครับ เชิญต่อไปคุณเจือครับ